สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมเนทนะครับทาดามก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งปืน LK24 กันนะครับในรูปแบบของสายที่เน้นไปในทางการยิงควบคุมปืนนะครับผมจะเรียกว่าเป็นสายที่สมดุลก็ได้นะครับผมสามารถใช้ยิงในระยะกลางได้นะฮะใช้บุกก็ได้เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่ามันใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยนะซึ่งการแต่งรูปแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งลองเล่น LK24 เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ไม่ใช่สายที่บุกจ๋ามากเท่าไหร่นะครับผมเป็นสายที่ค่อนข้างจะเล่นเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากประมาณแบบชิลๆเล่นชิลๆเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูในส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับเพียงก็ของชิ้นแรกนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของลำกล้องปืนก่อนเลยนะครับว่าให้ติดตั้ง OWC Ranger นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage มาถึง 20% เลยนะครับผมแล้วอย่างหนึ่งที่มันมีข้อดีพ่วงมาด้วยก็คือแรงดึงแนวตั้งเนี่ยจะลดลงไปถึง 10.9 นะก็เรียกได้ว่าเกือบ 11 เลยทีเดียวเชียวแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับผมซึ่งหลังจากที่เราติดตั้ง OWC Ranger แล้วนะฮะตัวปืน LK24 ของเราเนี่ยจะสามารถควบคุมปืนได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยด้วยความที่มันทำให้ตัวปืน LK24 เล่นง่ายแล้วใช่ไหมฮะมันเลยมีข้อเสียที่มากลบในเรื่องความง่ายของพวกนี้ไปนะครับคืออะไรนะฮะคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป 2% นะครับความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งลดลงไป 8% ระยะเวลาเล็งยิงก็เพิ่มมาถึง 10% นะครับซึ่งคราวนี้นะฮะสิ่งที่เราต้องโฟกัสเนี่ยคือระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งที่ลดลงไปเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับเรานะครับเพราะว่าเราไม่ได้สายบุกจ๋านะฮะอย่าลืมว่าอันนี้คือสายชิลๆนะครับผมโอเคนะ เป็นสายที่เล่นได้เรื่อยๆนะครับยิงศัตรูเรื่อยๆเลยชิวๆไปนะครับผมจะไม่ต้องรีบร้อนบุกนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่นิ่งแคมป์นานๆนะเพราะว่าเราเล่นได้หลากหลายนะครับโอเคนะคราวนี้นะฮะสิ่งที่เราต้องโฟกัสเนี่ยคือระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องมีของแต่งที่มาช่วยเสริมในเรื่องระยะเวลาเล็งยิงนะและของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมถ้าจากลำกล้องปืนนะจะเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง YKM Combat Stock นะครับผมไม่จำเป็นว่าจะต้องติดแบบไม่ติดพันท้ายนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยการติดแบบไม่ติดพันท้ายเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบที่บุกจ๋าไปเลยนะครับทำให้การเล่นของเราในบางครั้งให้ยิงในระยะ 20-30 เมตรเนี่ยฮะเรายิงยากขึ้นนั่นเองนะครับผมการติดแบบไม่ติดพันท้ายเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เล่นประมาณระยะ 5-20 เมตรนะครับผมโอเคนะครับแต่ถ้าสมมติติด YKM Combat Stock เนี่ยผมแนะนำว่าเล่นตั้งแต่ระยะประมาณ 10 เมตรนะครับผม 10-20 เมตรนะครับจะไม่ได้ถึงระยะใกล้ 5 เมตรเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะแต่ก่อนที่จะไปของแต่งชิ้นถัดไปนะครับเรามาดูเรื่องข้อเสียกันก่อนดีกว่านะฮะข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับลดลงไปเยอะมากนะครับผมแล้วก็ตัวกระตุกเพิ่มขึ้นนะครับแรงดิ่งแนวตั้งกับแนวนอนก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับคราวนี้นะคะแรงดิ่งแนวตั้งกับแนวนอนที่มันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยถามว่ามันส่งผลมากไหมมันไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับ คือถ้าสมมติเล่นในระยะไกลมากๆเนี่ยมันส่งผลนะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่าเราเล่นในระยะ 10-20 เมตรนะครับเพราะงั้นแรงดีดแนวตั้งกับแนวนอนที่เพิ่มมาอย่างละประมาณ 4% เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้นนะครับแล้วอย่างหนึ่งแรงดีดแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยมันจะมีผลก็ต่อเมื่อเรายิงศัตรูคาไว้ตลอดนะฮะกดยิงคาไว้ตลอดนั่นเองนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วตัว LK24 นะครับผมจะมี damage ที่สามารถสังหารศัตรูได้ภายใน 4-5 นัดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแรงดีดแนวตั้งกับแนวนอนที่เพิ่มมาอย่างละประมาณ 4% เนี่ยมันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากขนาดนั้นนะครับผมโอเคนะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องโฟกัสจริงๆนะครับผมคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะแตกต่างจากการแต่งรูปแบบอื่นๆแล้วนะครับเพราะว่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงคราวนี้มันเริ่มมีบทบาทสำคัญขึ้นมาแหละเพราะว่าเราจะเล่นตั้งแต่ระยะ 10-20 เมตรเป็นหลักนะครับจะไม่เข้าระยะใกล้มากนะครับซึ่งตอนนี้เราสรุป point ของเราได้แล้วนะครับคือ 1 คือเราต้องการเรื่องลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็ข้อ 2 คือเราต้องการความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยของแต่งชิ้นถัดไปนะจะเป็นในส่วนของเลเซอร์นั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง OWC Laser Tactical นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงมา 8% นะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาอีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่ามันตรงกับ point ที่เราต้องการเป๊ะๆเลยนะครับผมคราวนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียเรื่องเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งใช่ไหมครับแต่ว่าผมบอกตรงว่าถ้าเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกับเราเลยนะครับเพราะว่าในหลายจังหวะเนี่ยเราเห็นศัตรูแล้วก็ค่อยยิงนะครับผมหรือว่าเล็งคาไว้เนี่ยมันก็อยู่ในระยะประมาณ 10-20 เมตรซึ่งศัตรูบางทีก็อาจจะไม่เห็นเราก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าถึงเห็นแล้วเนี่ยยังไงศัตรูก็โผล่มายิงเราอยู่ดีนะครับผมยังไงเราก็สามารถสังหารศัตรูได้อยู่ดีนะอันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของข้อเสียที่เห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับคราวนี้นะครับผมถัดจากเลเซอร์นะ จะเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับ ใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Tactical Force Grip A เพื่อที่จะ boost ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับผมโดยมีข้อเสียเรื่องความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป 1% นะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งลดลงไป 5% นะครับซึ่งถ้าถามผมว่าข้อเสียข้อดีเนี่ยถ้าถามว่ามันแลกกันคุ้มไหมผมบอกตรงว่าคุ้มมากนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราไม่ได้เป็นสายบู๊จัดนะครับการที่ไม่ได้เล่นเป็นสายบู๊จัดเนี่ยความคล่องตัวที่ลดลงไปนะฮะมันจะไม่ได้ส่งผลกับเรามากนะครับผมพยายามเฉลี่ย overall ให้ความคล่องตัวลดลงไปนิดหนึ่งก็พอนะครับหรือเพิ่มมานิดนึงก็ได้นะฮะแต่ถ้าสมมติคุณเป็นสายบุกจ๋าเนี่ยความคล่องตัวคุณเนี่ยตรงหลอดเขียวเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับผมโอเคนะคราวนี้นะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมถัดจากใต้ลำกล้องนะ ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากจะติดกล้องเล็งก็แนะนำว่าให้ติดกล้องเล็งเลยนะครับแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่อยากติดกล้องเล็งนะก็แนะนำว่าเป็นในส่วนของ grip หลังนะครับ grip หลังนะครับผมแนะนำอยู่2ตัวนะครับผมคืออย่างแรกคือ Granulated Grip Tape นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมานะครับหรืออย่างหนึ่งคือ Rubber นะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งไปถึง 13.2 เลยนะครับผมซึ่งอันนี้ท่านผู้ชมต้องลองสัมผัสเองนะครับว่าจะติดตั้งอะไรดีนะครับผมสำหรับ Granulated หรือว่า Rubber นะโดยวิธีการทดสอบก็ง่ายมากนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับด้วยการ ติด 4 ชิ้นนี้นะครับผมแล้วก็ลองเอาไปยิงดูถ้าสมมติท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันควบคุมไหวแล้วก็แนะนำว่าให้ติดตั้ง Granulated Grip Tape นะครับถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันเด้งไปแล้วควบคุมปืนไม่ไหวก็แนะนำว่าให้ติดตั้ง Rubber Grip Tape ไปนะครับผมโอเคนะซึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยจากที่ผมไปลองมานะครับผมก็ขอติดตั้ง Granulated Grip Tape นะครับผมก็ครบทั้ง 5 ชิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการแต่งปืน LK24 ในรูปแบบของสายที่สมดุลนั่นเองนะเรียกได้ว่าเป็นสายที่บุกก็ได้นะครับผมแคมก็ได้นะฮะเป็นสายที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะ friendly มากๆเลยเพื่อนๆลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับมันยิงง่ายมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวปืน LK24 การแต่งรูปแบบนี้เนาะมีทั้งความเร็วนะครับผมมีทั้งความแม่นยำนะแล้วก็การยิงในระยะประมาณ 20-30 เมตรได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะครับผมโอเคนะ ก็ต่อไปก็เป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะครับผมก็ไปดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะไปดูเลยฮะเพียงโอเคครับก็เจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ในโหมดใหม่นะฮะในส่วนของ Arcade นะครับชื่อว่า Capture the Flag นะครับหรือว่าเอาธงมานั่นเองนะครับผม นี่นะฮะก็จะเห็นได้ว่าการยิงระยะตะกี้นี่น่าจะประมาณ 25 เมตรนะครับถึง 30 เมตรนะก็จะเห็นได้ว่ามันยิงง่ายในระดับหนึ่งอยู่นะครับ ไม่ได้ถึงกับยิงยากนะครับ ซึ่งโหมดนี้ถ้าให้ผมเดาก็คือต้อง หยิบธงศัตรูมาแน่เลยอ่ะ อุ้ยเกือบ อุ้ย โอ้สุดจัด เพื่อนเอาไปแล้วอ่ะ โอเคครับแล้วน่าจะไปที่ฐานเรานะครับคราวนี้เราต้องแบบป้องกันไม่ให้เพื่อนเราโดนยิงให้ได้นะครับ โอ้โห นี่นะฮะ โอ้ชิบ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  โอเคครับผมก็จะเห็นได้นะครับจากที่เล่นให้ดูเลยนะครับว่าการควบคุมปืนเนี่ย มันควบคุมได้ง่ายมากนะครับผมไม่ยากเลยนะ นี่นะครับเห็นไหมว่ามันนิ่งมากเลยนะครับผม อุ้ย กระสุนหมดฮะ พักตัวพักใจไป reload ก่อนนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม ผมมีอย่างหนึ่งที่อยากจะถามว่าเพื่อนๆอยากดูผมเล่นเกมอื่นๆกันหรือเปล่าครับผมนอกจาก Call of Duty นะแต่ถ้าสมมติเล่นเกมอื่นใช่ไหมผมก็จะบอกว่า Call of Duty เนี่ยลงทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเกมอื่นมันก็จะแซมมาเองนะครับผมว่าแต่ละวันจะเล่นเกมอะไรเพิ่มดีนะครับผม ตอนนี้ผมมีรายการ <laughs> คิดรายการใหม่ด้วยโอ้จะไปฮบฮบฮบ เป็นรายการที่จะเล่นเกมนะครับเขาเรียกว่า <laughs> ว่าไงดีฮะเล่นตามที่แบบมีคนแนะนำมานะครับว่าพี่ลองเล่นเกมนี้สิผมว่าจะลองเล่นให้ดูนะครับผมเป็นเกมแบบปั่นๆนะฮะผมจะดีใจมากๆเลยถ้าสมมติมีคนหาเกมปั่นๆมาให้ลองเล่นนะครับผม โอเคครับโอ้โหโอ้โหผ่านหน้าผ่านตาไปได้อย่างไรนะครับ อ๋อถ้าสมมติคลิกเข้าไปก็คือการนำธงกลับฐานเลยนะครับผม อ๋อใช่ปะหรือว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหรือว่าเราจะต้องเอาธงกลับไปเหรอ โอเคครับ โอ้ โอเคครับผม ที่แน่คือผมกะจะลอง Call of Duty นะครับBlack Ops Cold War นะครับผม ก็ไม่มีธงติดตัวผมจะกลับมาทำไมวะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะมีธงติดตัวนะครับ เพราะว่าแบบ เหมือนไปเก็บเฮ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้โห โอเคครับผม โอเคครับ ได้ธงศัตรูมานะครับ โอเคครับผม เล่นเป็น wave นะครับ wave 1กับ wave 2เนาะ ก็สนุกอยู่นะฮะ ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ก็ถ้าสมมติเล่นกับเพื่อนก็แบ่งทีมเอานะครับ ว่าใครจะเป็นฝั่งบุกนะฮะ เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าใครจะเป็นคนที่จะไปเอาธงนะครับ แล้วคนที่ป้องกันธงเนาะ เป็นโหมดที่ผมคิดว่าสนุกมากเลยนะ โอเคครับ ตะกี้ผมมองไม่เห็นศัตรู โอเคครับผม โอเคครับ ชิวๆไปนะ อาจจะเฮ้ย เอ้า ได้สักทีนะครับ นั่นแน่ โอเคครับผม เหมือนแบบฆ่าศัตรูได้แล้วก็ไปเก็บที่ศพมันจะได้ของด้วยนะครับ ถือว่าดีงามอยู่นะครับเนี่ย โอ้ชิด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 ขอไปแล้วไปแล้ว สู้ๆนะเพื่อน เดี๋ยวไปถึงสุดนู่นนะครับ แล้วก็วิ่งมาใกล้ๆแถวเนี้ย แล้วก็ไปใช้ระเบิดนิวเคลียร์กันดีกว่านะครับ แล้วก็เอาไปเอาธงมาเนาะ อ๋อมีเวลาจำกัดอยู่ข้างบนนะฮะ คิดว่ามันเป็นโหมดที่ไม่มีเวลาจำกัด อันนั้นก็เกินโกง เอ้ยไม่ใช่ก็โกงเกินนะ แหมพูดสับสนไปนิดหน่อยนะฮะ โอเคนะครับ มีใครเล่นเกม 12 หางหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติมีใครเล่นเกม 12 หาง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ พูดถึงเกมอื่นปั๊บคือจะโกรธเลยว่างี้แหละบอร์ดเกมเนี้ย พูดถึงเกมอื่นปั๊บก็โกรธเลยแหละ ไม่สนผมว่าจะพูดอยู่ดี <laughs> ก็เพื่อนๆ มีใครเล่น 12 หางหรือเปล่านะ ถ้ามีก็ ทักมาบอกผมหน่อยนะครับ เผอิญคิดอยู่ว่าจะเล่นดีไหมเนาะ <laughs> คิดอยู่ว่าจะเล่นดีไหมก็กะว่าจะถามเรื่องเซิร์ฟเวอร์นิดนึงว่ามันดี โอ้โห เอาอีกแล้ว คนเดิมด้วย แสดงว่าจำชื่อบอทมันไว้นะฮะ บอทตัวนี้จะโกรธเวลาเราพูดถึงเกมอื่นนะครับผม โอเค โอเคครับ อันนี้เราได้ธงเดียวเองเหรอเนี่ย ทำไมมันน้อยจังเลย โอเคได้2ธงแล้ว อู้ โอเคครับผมหลบไปก่อนนะ ชิวๆแล้วนะฮะจังหวะนี้ ขอยิง เฮ้ยผมคิดอะไรออกละ แบบนี้เนี่ยมันจะต้องประสาน โอ้โห มันต้องประสาน skill กับ Bull Charge แล้วฮะ ไปแล้ว เอ้า ชนอะไรอ่ะ เอ้า โดน บอทตัวเดิมฆ่าด้วยโอ้โห เก่งเกิน เก่งเกินคุณบอส โอเคฮะ เอ้ยศัตรูยึดธงเราไปนะครับผม เดี๋ยวนะผมเช็คขวาก่อน ศัตรูน่าจะมาจาก ศัตรูน่าจะไปฝั่งไปฝั่งซ้ายไปฝั่งซ้าย เฮ้ยผมจะไปทันปะเนี่ย ไปทันปะเนี่ยเอ้ย เออ ไม่ต้องห่วงเพื่อน เฮ้ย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  ไม่ไหวละ ฟาดทักทีเถอะนะฟาดทักทีเถอะนะ โอเคครับผม เอา ไม่โดนเฉยเลยครับ เนี่ยนะฮะคือมันยิงชิวๆจริงๆนะครับผมคือยิงได้ชิวๆมากเลยนะครับ คือไม่ว่าศัตรูจะอยู่ตรงระยะประมาณไหนเนี่ยของด่านนะฮะแล้วก็สามารถยิงชิวๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะใกล้นะฮะ20 เมตรก็ยิงได้นะแต่30 เมตรเนี่ยคุณภาพเริ่ม drop แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่ายิงแบบนี้เนี่ย ก็ดูระยะนิดนึงด้วยนะฮะถ้าไกลไปก็พยายามลดระยะเข้าไปนิดนึงนะฮะแล้วก็เราก็จะยิงได้นั่นเองนะครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของ gameplay เนาะก็เป็นไงบ้างฮะผมรู้สึกว่าการแต่ง LK24 รูปแบบนี้เนี่ยมันเล่นชิลจริงๆนะครับผมท่านผู้ชมดูได้เลยว่ามันเล่นชิลจริงๆนะฮะจะเอาไปบุกก็ได้นะครับผมหรือว่าจะอยู่แบบระยะ 20 เมตรก็ยิงได้สบายนะครับ damage ไม่ drop นะเพราะว่าเราติดลำกล้องปืนที่เพิ่มระยะมา 20% เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมก็ถามว่ามีข้อเสียไหมก็ข้อเสียคือในระยะใกล้แต่จ๋าเนี่ยเราก็จะแพ้สายบุกนะระยะไกลมากๆเราก็จะแพ้สายยิงนะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเราจะอยู่ในระยะกลางๆแล้วกันนะอยู่ประมาณกลางๆนั่นเองนะครับผมโอเคนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันดูแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะแบบมาให้ผมรู้ด้วยนะครับแบบอยากรู้นะฮะคือผมอยากรู้นะครับผมก็จบแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้เนาะคงไม่มีอะไรจริงๆแล้วก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะมาแชร์ประสบการณ์กันเนาะเรียกได้ว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรอย่างเงี้ยก็แบ่งปันกันตอบคำถามในคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคเนาะถ้าสมมติใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ผมก็จะหาข้อมูลมาตอบให้นะครับก็ถ้าอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะครับเดือนละเพียง35 บาทเท่านั้นเองนะก็บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมทุกคนผมขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะฮะ เจอใหม่คลิปหน้าฮะ Adios bye.
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。